ครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมดหยิบรถมาเป็นเจ้าตัว Toyota Fortuner Legender นะครับผมเป็นตัว สองจุดแปด ขับ สอง นะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียงแสนต้นๆเท่านั้นนะฮะสำหรับราคานะครับผมดีมากเลยนะครับผมอยู่ที่เพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะผมสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เป็นตัว สองจุดแปด ขับ สอง นะครับผมได้เครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี เลยนะฮะมาพร้อมเป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะครับผมแล้วก็หลังคาสีดำเงานะครับผมเป็นตัวหลังคาดำ black top หล่อๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นมดจะพามาชมภายในภายนอกกันก่อนนะฮะมาเริ่มกันจากด้านตัวไฟหน้าเขามาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้า double projector นะครับผมเป็นลูกแก้วให้ถึง สอง ดวงเลยนะครับผมหล่อๆแบบนี้แล้วก็ตัดไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวไฟตัดหมอกนะแบบ แอล อี ดี นะคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะผมแล้วก็ ไฟ แอล อี ดี ด้านล่างมาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยว sequential ให้เรียบร้อยไฟเลี้ยวแบบวิ่งนั่นเองนะแล้วก็โลโก้ Toyota ครอบแก้วกันริ้วรอยแบบนี้นะครับมาพร้อมกับเป็นตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังคาดำเงาหล่อๆ black top แบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กลาย Legender ขอบ ยี่สิบ นะครับผมแบบนี้เลยนะรัดมาพร้อมกับเป็นตัวยางดันลอปดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานนะฮะแล้วก็ตัวกระจกข้างนะผมเป็นสีเดียวกับตัวหลังคานะสีดำเงานะครับผมดำแก้วแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้เรียบร้อยแล้วนะกล้องมองนะครับด้านข้างก็มีให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะกันศาสตร์นะติดออกศูนย์ออกโรงงานสี่บานนะครับมือจับประตูปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมทั้งหมดสี่บานแล้วก็มีเป็นตัวฝาครอบกันริ้วรอยจับปิดเปิดให้เรียบร้อยนะครับผม เบาะด้านภายในนะครับคุมโทนสีดำตัดสีแดงแบบนี้เลยนะฮะเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะผมแล้วก็ตัดถีบสลับกับสีแดงเบาะไฟฟ้าเป็นเบาะไฟฟ้าคู่เลยนะครับผมปรับได้ถึงหกทิศทางหกระดับเลยนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานนะครับระบบเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้าปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็พับเก็บกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัว สองจุดแปด นะฮะได้เป็นตัวชุดเครื่องเสียงนะฮะ เจ บี แอล นะครับผมยกชุดออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้เลยนะฮะอ่าตัวเลขไมล์นะครับคันนี้ขับใช้งานไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับผมถือว่าไม่มากไม่น้อยนะสำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอันนี้เป็นร่องรอยตามการใช้งานปกตินะครับผมเดี๋ยวมดจะทำให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับทำให้อีกครั้งหนึ่งก่อนส่งมอบนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับทัชสกรีนออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมกล้องมอง สาม ดี นะครับแล้วก็ ตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับผม wireless charger รองรับเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็กุญแจนะฮะสองดอกนะครับกุญแจ สอง ดอกออกป้ายแดงเลยนะครับจุดวางแก้วน้ำสองจุดนะฮะซ้ายขวานะฮะผู้โดยสารและฝั่งคนขับนะครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะฮะ drive mode นะครับมีให้ สาม โหมดนะครับ Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับแล้วก็ตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะฮะอ่ะเบาะค่อนข้างที่จะใช้งานไปค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับผมแล้วก็ตัวสันเบาะตัวนี้นะครับเจ้าของเก่าถือว่าใช้งานไปนะฮะคือทนุถนอมมากๆเลยนะครับแล้วก็เบาะด้านหลังนะครับห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างขวางนะครับถือว่าเป็นตัว พี พี วี ยอดฮิตนะครับผมที่ลูกค้าหลายท่านกำลังตามหาหรือมองหากันอยู่นะครับผมยอดฮิตติดตลาดตลอดกาลเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับแล้วก็ได้เป็นตัวโฉมปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะหลังคาสีดำนะครับหล่อๆแบบนี้แล้วก็ที่ปรับแยกส่วนสละนะครับผมสำหรับแรงลมแอร์ด้านหลังของผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมลงมาด้านล่างเป็นตัวรู power outlet สองรูสองหัวหัวชาร์จ ยู เอส บี Type A นะครับผมแล้วก็ตัวหัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์ก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับพลาสติกที่ติดกลับบันไดนะครับเจ้าของเก่าก็ยังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะฮะ ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กล้องหลังนะครับ built-in ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับโลโก้สัญลักษณ์ สองจุดแปด นะฮะไฟเลี้ยวเป็นแบบวิ่งนะครับผมเดี๋ยวเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดนะครับผมแล้วก็นี่นะฮะโมจะพามาชมเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันนะครับผมสเกิร์ตด้านหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะไฟเลี้ยวนะครับแบบวิ่งแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรุ่น Legender นะครับ สปอยเลอร์นะครับติดออกศูนย์ออกโรงงานมาพร้อมเป็นตัวไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมสติกเกอร์นะครับติดอยู่ครบอยู่พร้อมนะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะครับบอดี้รถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับฝาท้ายไฟฟ้าครับใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยรอยเม็ดอาร์คนะฮะเรียงเดิมนะครับสวยๆออกจากโรงงานเลยนะครับหัวน็อตครับไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม เบาะที่สามสามารถพับเก็บขึ้นไปแบบนี้บรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมด้านหลังได้นะครับผมหรือว่าท่านใดที่มีผู้โดยสารนะสามารถพับลงมาได้บรรจุผู้โดยสารได้ขนาดไม่เกินเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะฮะถาดรองท้ายครับออกศูนย์ออกโรงงานนะครับออกป้ายแดงเลยนะครับยังอยู่นะครับ ท่านใดนี้สนใจหรือมองหานะครับผมเป็น Legender สีขาวนะครับหลังคาสีดำนะครับสีขาวดำนะฮะไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ลองทักมาปรึกษากับมดกันมาดูก่อนได้นะครับซื้อเงินสดลองเข้ามาคุยต่อรองราคาหน้างานเคส by เคสได้เลยนะครับผมลองเข้ามาชมตัวรถจริงกันก่อนนะครับหรือว่าเข้ามาทดลองขับกันได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ครับอยากทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับอาชีพของท่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมโทรเบอร์ติดต่อกับมดโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ครับ สี่ เก้า ศูนย์ ครับ สอง เจ็ด สาม เก้า ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ครับ สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้า ยังไงผมจะทิ้งลิงก์ contact ช่องทางติดต่อทั้งหมดนะครับเอาไว้ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะฮะลองคลิกติดต่อมาหากับมดกันมาดูก่อนได้นะว่าจะเป็นตัวลิงก์ไลน์ ไอ ดี ไลน์หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับผมใครฟังไม่ทันนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวแฟนเพจ Facebook หลักนะครับลองติดตามกับมดกันมาดูก่อนได้เรื่องตัว เอส ยู วี รถครอบครัวนะครับรวมไปถึง Toyota Alphard นะฮะมดมีรองรับหมดเลย Toyota Fortuner นะฮะ Pajero มิว เอ็ก นะครับผมมดมีหมดเลยนะครับลองทักมาสอบถามกับมดกันมาดูก่อนได้นะครับผมสำหรับวันนี้มดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ